ช่วงเช้าๆนะครับ เวลา6 โมงนะครับก็มีนายห้อยเพิ่นนำงัวเข้ามา เปิดไว้20,000
รวมค่าส่งนะ
อันนี้เปิดไว้20,000นะครับตัวนั้นเปิดไว้55,000สูงใหญ่เนาะกระดูกใหญ่ โอเคมาดีครับ ได้อันใดมามื้อนี้ ชุดนี้เต ได้ของสวยของงามมาอีกแล้ว ลูก31โอ้ลูก KF31 เม็ดสีบ่มีด่างเลยเด้อครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
สวัสดีครับพ่อห้อยหยังเนาะ
ห้อยบุญถึงครับผม
พ่อการต่อรองซื้อขายหัวผูกันนะครับอยู่ตรงนู้นน่ะจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ ครับพี่น้องเกษตรกรมาเบิ่งโคมแม่ลูก หัว แดงของพ่อเรา เน้นหนาตาพอสมควรนะครับ นี่ เวลามาตลาดนัดงัวอำเภอบัวใหญ่หิวกับมาแวะเขาจี เป็นลูก KF68 สาย KF นะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง U10 Farm อเมริกันบราห์มัน Channel วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปที่ตลาดนัดวัวควายอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เช้าวันที่ 3 ตุลาคม 2566 เชิญชมกันได้เลยครับ
ครับสวัสดีเช้าวันอังคาร นะครับที่ 3 ตุลาคม 2566 นะครับมื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดนัดงัวโคกระบือ นะครับ อำเภอบัวใหญ่นะครับมื้อนี้มาติดตามราคางัวกันเด้อครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เวลา6 โมงนะครับก็มีนายห้อยเพิ่นนำงัวเข้ามานะครับ หลายพอสมควรนะครับคึกคืนพอสมควรนะครับวันอังคารนะครับ มาเบิ่งว่าวันอังคารกับวันเสาร์นะครับจะต่างกันขนาดใด ครับมาเบิ่ง งัวแดงนะครับ เป็นงัวสาวตัวหนึ่งเนาะพ่อ
ครับ
อีกตัวหนึ่งล่ะ
ตัวหนึ่งว่าแม่ลูกสองละ
งัวแม่ลูกสองทองยัง
ยังไม่ครับ
ยังเนาะ
รอบเดียวนะ
ขึ้นรอบเดียว นะครับตอนนี้สาวจักเดือนนี่ครับตัวน้อย
ตัวนี้ประมาณไม่เกิน10 เดือนนะ
บ่เกิน
20,000
เปิดไว้20,000
มันรวมค่าส่งนะ
อันนี้เปิดไว้20,000นะครับ
ไอ้ตัวนั้น55,000ตัวนั้น
ตัวนั้นเปิดไว้55,000
ครับผม
สูงใหญ่เนาะกระดูกใหญ่ เพิ่นว่าเลือดร้อยแต่เขาบ่ให้ใบ นะครับ ตำนี้มีอะไรไหมครับนี่ ไม่มีตำนี้เนาะ
ลูกสองเล็กลูกแรกตัวเมียลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
นี่ครับ
เทียบเป็นกอง
สูงประมาณเท่าไหร่นี่พ่อ
140ได้นะ
140ได้เนาะ
140บวก
เอาอันนี้พ่อหยัง
จัน
พ่อจันเนาะขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
088
088
349
349
6765
6765โทรหาพ่อจันเด้อเดี๋ยวผมจะเบิ่งรายละเอียดให้นะครับ อันนี้55เนาะ
มันมีค่าทบค่า
ราคาเปิดไว้
ราคารับกันหมดทุกอย่าง
รับประกันหมดทุกอย่างนะครับ
เพียงไม่ได้ทับคือรอบเดียวเลย
เบิ่งกระดูกแข้งขาเพิ่นเด้อครับ
เลี้ยงวัวใช้ได้
อันนี้มันร้อยตีเบอร์เด้อครับ
ครับ
เบอร์โลโก้นะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ใบมานำเนาะ
โทรหาแล้วมันหาเขาเห็น
ตัวนี้ อันนี้ก็งัวสาวอันนี้มีประวัติบ่ครับงัวสาวตัวนี้
อันนี้ไม่มีครับเขาทับพ่องัวทับพ่อ
ถ้าพ่อคุมฝูงเนาะ
พ่อมันอาจารย์
อันนี้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจก็โทรหา พ่อจันนะครับ ยาวดีเด้อครับ งัวสาวหน่อยนี่ หูติดโบดติดหูหน่อยนึงสายหู นะครับ
ลำตัวดีงามอยู่ว่า
เขาขวบปีแล้วพ่องัวตัวนี้
เนี่ยงัวประมาณ10 เดือนได้จ้ะประมาณ 10 เดือน
ประมาณ 10 เดือนเนาะประมาณ10 เดือน
ครับประมาณ10 เดือนพ่อตลาดนมได้เดือน2 เดือน
ครับเอาโทรหาพ่อจันนะมันๆเด้อพ่อเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับเขามายังบ่ทันหลายเด้อครับ ยังบ่ทันเต็มเหมือนวันเสาร์เนาะตอนนี้ยังเสาร์อยู่ นะครับเบิ่งบรรยากาศเพิ่นกำลังส่งทายงัว ต่อรองซื้อขายกันหลายเจ้านะครับ พ่อเกียง พ่อเกียง พ่อเกียงมาดิครับ ได้อันใดมามื้อนี้ ชุดนี้เต ได้ของสวยของงามมาอีกแล้ว โอ้ตัวนี้แม่
สวย งัวสวยงัวสวย
งัวสวยงัวสวยจักเดือนละครับตัวนี้
ต้นก็10 เดือน
โอ้สูงอยู่เด้อครับสูง ลูก31โอ้ลูก KF31 เม็ดสีบ่มีด่างเลยเด้อครับ แดงเข้มแป๊ดเลย31ทั้ง3ตัว <laughs> เราไปหามาตรใส่ได้ทั้ง3ตัวนี่ โอ้คัดสรรผ่านสายตาเซียนแล้ว ผ่านสายตาเซียนแล้ว ลูก31โอ้ยพี่น้องเบิ่งหางเพิ่น หางเพิ่นเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งเม็ดสี ตัวนี้ลูก31ไว้น่าจะเข่าขวบปีเนาะครับ ชนขวบแล้วเนาะตัวนี้ ใบเกิดครบพร้อมตำนี้รับประกันทุกอย่าง นะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ เปิดไว้70เนาะ70,000เนาะพี่น้องเกษตรกร สนใจโทรมาหาเราเด้อครับงัวงาม งัวงามหนังหนา ตะนอกตั้งๆเด้อครับ ตะนอกตั้งๆ หนังดีบางคอขาเพิ่น คอขาเพิ่น คอขา เบิ่งเครื่องมันเด้อ เครื่องกระดำเด้อ บ่พา งามเด้อครับตัวนี้ เอาตัวที่สองแล้วพ่อตัวกลางนี่ พอเกียงแล้วห้องไว้47ลูก31คือกัน
31เบิด3ตัว
ว่ารุ่นเดียวกันนี่ติงัว
ไล่กัน
ไล่ๆเลยเนาะครับ ตัวนี้ เขาขวบปีคือกันเด้อครับนี่ตัวนี้ก็เปิดไว้47แล้วก็โตนากับลูก31คือกัน แข้งขาดีเด้อ หนังหนา เครื่องดำ สนอก นู่นเด้อครับเดี๋ยวผมไปถ่ายทั้งหน้าให้เบิ่ง
เบื้องหน้าตามันดูทางฟัง
ต้น ข้างหน้า นี่ตรงนี้มีตรงหูน้อยๆเด้อครับนี่ตำนี้เนาะ มันมีปัญหาต่อกัน สืบพันธุ์เนาะ ตัวนี้ โอเคยังตัวหนาเปิดไว้เท่าไหร่นี่
ตัวหน้าเปิดไว้52
52พี่น้องเกษตรกร52ลูก31ทั้ง3ตัว
มีใบมีหลอดพร้อมตัวหน้า
ตัวแรก52ตัวกลาง47
ตัวกลางไม่ได้ใบมาหรอก
ตัวหน้า70,000แต่ว่าตัวกลางใบบ่มีเด้อครับใบบ่มีแต่ว่ามีประวัติเจ้าของเพิ่นบอกว่าลูก31เนาะ
31เม็ด
ลูก31หมด นะครับ หนังหนาดีทุกตัวเด้อครับเม็ดสีดีทุกตัว เอาถ้าสนใจจังใดก็โทรหาพ่อเกียงเราเด้อครับพ่อเกียงขอเบอร์อีกเนี้ย
064
064
965
965
4401
4401นะครับพ่อเกียง
ถามสแกแสง
ขามสแกแสงเหมือนเดิมมาด้วยชุดแดงอีกเหมือนเดิม
ห้อยบุญถึงครับผม
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
สวัสดีครับพ่อห้อยหยังเนาะ
ห้อยบุญถึงครับผม
พ่อห้อยบุญถึงนะครับได้มาสองตัว
ครับผม ครับ
งามๆสองสาว
สองสาวครับสองนางครับเชียงครับผม
สองสาวงามๆเชื่องๆนะครับ
ครับผม
ตัวแรกตัวใหญ่นี่ลูกพ่อใดเนาะพ่อมีประวัติบ่
ตอนนี้มีประวัติ520ครับผม
SK 520 นะครับตอนนี้มีใบครบเนาะพ่อเนาะ
ครับผม520ครับผมแมนครับ SK 520ครับผม
เอาวางไว้เท่าไรตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิด 27,500
275นะครับตอนนี้
ครับผมต่อรองกันได้ ครับผม
ต่อรองกันได้เด้อพ่อเรา มาเบิ่งตัวหน่อยบ่น้อยมีเม็ดสีเขาจะดีกว่าจักหน่อย
ดีกว่าครับผม
นะครับเม็ดสีดีกว่า
ครับตัวนี้เป็นเคฟเอ้ยเป็นไอ้096 ครับผม
เฮ็ดเขาไปนี่
ยังครับตัวนี้บ่เฮ็ดครับ
ตัวหน่อยยังบ่ทันแต่งเขานะวะตัวหน่อยยังบ่ทันแต่งเขา
ครับ บอกยี่หอนครับ096ครับผมตัวนี้ครับมีใบมีหลอดครับ CY ครับแมน
CY ลูกของ 096เม็ดสีเขาแมนเลยเด้อครับ
ครับแมนครับ
เม็ดสีทั้ง 096
ฟันขาวฟันยังคือพอติดเลยครับเนี่ย ตัวเมียอายุ
เพศเมียเครื่องดำเข้มนะครับ
เครื่องดำครบครับผม
ลูกอายุเท่าใดนี่เป็นน้องอยู่ดอกเป็นน้องตัวนั้น
เป็นน้องครับตัวนี้ห่างเกือบ6 เดือนครับตัวนี้กำลังเต็ม6 เดือนเด้อตัวนั้น11 เดือนครับผม
ตัวนั้น11ตัวใหญ่11เดือนเด้อครับแล้วก็ตัว
11เดือนครับตัวนี้6 เดือนครับผม
น้อยเพิ่น6เดือนลูก096 6เดือน
ครับผม
ลูก520 11เดือน
ครับผมแมนครับ
นะครับ อันนี้ ตัวใหญ่เพิ่นแต่งเขาไป
เรียบร้อยครับผมตัวใหญ่เฮ็ดแต่น้อยแหละครับแมนครับเฮ็ดเขาตัวนี้ยังครับเนี่ย
ตัวใหญ่เพิ่นเฮ็ดเขาแล้วเด้อ บัดนี้ตัวน้อยยังบ่ทันเฮ็ด
ตัวนี้เฮ็ดครับ
096 นะครับตัวนี้
ครับ เชื่อมดี
เนื้อหนังเขาดีอยู่เด้อครับเนื้อหนังเขาดีอยู่
หนังย่นดีต่างข้อดีทุกตัวครับ
แล้วตัวน้อยเด้อว่าไว้จังไดนี่ว่า
ตัวน้อยผมเปิด 24,500 ครับผมตัวใดครับผม
24,500เบาๆ
เบาๆราคาเกษตรกรนะครับผมยังต่อได้อีก
เบาๆ อันนั้น 27,500 อันนี้
ครับผมแมนครับ
24 นะครับอายุต่างกันบ่กี่เดือนเนาะ
ครับ ครับผมไล่ๆกัน
เอา ผู้ใดมักใหญ่หรือผู้ใดมักสีให้ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเกษตรกร
ลองพิจารณาครับผมแมนครับลองพิจารณาเบิ่งดื้อ
นะครับ
ครับผม
ขออนุญาตขอเบอร์ติดต่อพ่อนะ
เบอร์ห้อยบุญถึง 063
063
780
780
2841ครับผม
2841 ห้อยบุญถึงโทรหาพ่อเราได้เลยพ่ออยู่ไสเนาะชัยภูมิบ่ไกลกันโอเคครับขอบคุณมากพ่อมันๆครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมชัยภูมิครับผม ครับผมครับผม ครับผมขอบคุณครับ
บรรยากาศเวลา6 โมงเนาะโอ้ นะครับมี การต่อรองซื้อขายหัวผูกกัน นะครับอยู่ตรงนู้นนะอย่าเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ นะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้ง ครับพี่น้องเกษตรกรมาเบิ้งโคมแม่ลูก นะครับ โคมแม่ลูกลูกสาวนะครับโคมแม่ลูกลูกสาวแม่โค้งสร้างใหญ่
แม่สาวจ้ะ
อันไหนนะครับ
แม่ลูกแม่ลูกเปิดไว้ 45จ้า
แม่ลูก แม่ ราคาเราเปิดไว้45เนาะแม่เขาติดโบเดี๋ยวผมเบิ่งรายละเอียดงัวกันนะแม่
จ้า
นี่เด้อครับคอขาคอ
นี่ตัวนี้59นี่
ครับ
แม่ลูกคือกัน
อ๋อเดี๋ยวตัวด้านหลัง เบิ่งรายละเอียดตัวนี้ก่อนหู ติดโบสให้อยู่เด้อครับ อันนี้ว่าเพิ่นสนเข้ามา อยู่ทั้งรถเนาะอาจจะถ่ายยากในจักหน่อยนะครับ เปิดไว้เท่าใดก่อนแม่
เปิดไว้45
45แม่ลูกแม่ลูกใดแล้วนี่
ลูกแรกว้าลูกแรก
บ่แน่ใจเนาะ
จ้า
อาจจะลูกเล็กเนาะ หัวนมเขาก็ดีเด้อ ว่าลูกแรกนะครับ แม่ลูกลูกสาวเขาเป็นลูกทับโตหรือว่ามีหลอดแม่หรือมีใบ
ทับโต
ทับโตเนาะ แม่ลูกครบแม่ลูกเปิดไว้เท่าใดก็แม่
45,000
45เนาะสนใจก็โทรหาแม่ เอาอีกท่านอีกก่อนมีสองโคมเพิ่นมีสองคัน แม่เท้านี่ติครับ
จ้าแม่เท่าลูกตัวเมียคือกัน
แม่เท้า ลูกตัวเมียเห็ดเขาแล้วเด้อลูกมัน ตัวนอนอยู่เนาะลูกมัน
จ้า
นะเดี๋ยวเรา เสียเรายกเห็นบ่นี่ครับ โอ้ยน่ะเขาตาสังเด้อครับลูก ตัวเมียแม่เทาลูกมีประวัติบ่ครับเนี่ย ลูกออกฟอร์ด604เนาะออกฟอร์ดโลโจพอนอกน้ำเข่าเด้อครับ ตอนนี้มีใบมีหลอดเนาะนี่ เอา เป็นงัวบามันลูกผสมนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีหู มีห้อยนี่น้อยหนึ่งเด้อครับนี่ ครับแต่ว่าปัญหาบ่มีเด้อครับเรื่องของอย่างอื่นรับประกันตำหนิอื่นๆ นะครับเพิ่นรับประกันแล้วก็เป็นลูกของออกฟอร์ดนะครับเจ้าออกฟอร์ด604/4นะครับพอนอกน้ำเข่า นะครับของ ตอนนี้อยู่กับเสียตู่ นะครับ แล้วก็แม่เขาแม่เท้าเนาะ แม่เขาเป็นแม่สายเท้านะครับ โค้งสั่งใหญ่นะครับ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับคมนี่59นะครับเดี๋ยวผมทายรายละเอียดแมนให้เบิ่งเด้อครับ อันนี้เพิ่นเปิดไว้59เด้อครับโคมแม่ลูก ลูกมีใบมีหลอดนะครับลูกมีประวัติลูกออกฟอร์ด จักเดือนแล้วครับลูกเขาฮอด3 เดือนไหมพี่
จักเดือนหนึ่งไหนในใบ มันจักเดือนในใบ
น่าจะประมาณนี้แหละเนาะประมาณนี้เนาะ แล้วมาเบิ่งงัวสาวแม่นี่ แดงเข้มๆงัวสาวแดงเครื่องดำ นะครับ มีตำหนิอย่างบ่น้องัวนี่ ตัวนี้ไม่มีตำหนิ ติดหูน้อยๆเนาะ ติดหูน้อยๆ เมืองไทยโอ้หน้าเขางามเด้อ สวยใส่คุ้มให้เรียบร้อย เชื่องรายละเอียดขาข้างล่างเด้อ ข้อเท้าคอขารับประกันตำหนิเนาะครับ ทายทั้งรถเนาะกันอย่างนี้มันอัดมา3 ตัวทายเบิ่งยาก โอเค ตอนนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่ครับ ตอนนี้ว่าไว้45งัวอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ ประมาณ15 เดือนนะครับ ขนาด15 เดือนโตเขาใหญ่อยู่เด้อครับสูง นะครับน่าจะ140บวก นะครับตัวนี้ เปิดไว้45อันนี้ผมขอเบอร์ติดต่อนะครับ
062
062
398
398
8736
8736ห้อยหยังเนาะครับนี่
ห้อยต้นค่ะ
ห้อยต้นอยู่ใสครับ
แก้งสนามนางค่ะ
แก้งสนามนางเด้อโทรหาเราบ่ไกลกันนะครับกับอำเภอบัวใหญ่นะครับมีคมแม่ลูก2คมนะครับแล้วก็หัวสาวแดงอีกตัวหนึ่ง เอามันหมานครับขอบคุณหลายๆครับห้อยครับสวัสดีครับ อันนี้มาเบิ่งงัว แดงของพ่อเรา มีแต่ตัวแม่เนาะหรือตัวผู้ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวทั้งหน้า ตัวแม่2ตัวหัวสาวหน่อย กำลังจะหักของเราอยู่เด้อครับอีพ่อเรา
มาเรียกโทรศัพท์ตัวนี้
มีประวัติหยังบ่นี่มีลูกพ่อใดนี่พ่อ
แม่สาวแม่สาวตัวนี้เสียว20,000ซื่อ
ตัวนี้เปิดราคาไว้20,000
ตัวนั้นเสียว3,000นี่13,000ตัวนั้น
ตัวกลางนี่ 13,000
ตัวนี้เสียว 10,000นี่ตัวนี้ตัว
ตัวนี้13,000ตัวผู้แรกนี่10,000
ครับครับ
ตัวผู้แรกนี่10,000เปิดราคาไว้
ครับ
ผู้ใดอยากเห็นตัวแท้ก็โทรหาเราตัวนี้ก็หมื่นกับอีก3,000ตัวนี้เท่าไรก่อน
เสียว20,000
จะเอา20,000พอดีทวนจังไดกะ เห็นว่านี่ครับ หัวแดง3ตัวเลยเด้อครับของอีพ่อเรา เอาพ่อผมขอเบอร์ติดต่อเนี่ย เดี๋ยวมาทั้งพี่ก่อนขอเบอร์ติดต่อมีพี่น้องสนใจพ่อ
084
084
4315
4315
721
721โทรหาห้อย
หาพอสู้บ่ล่ะ
พ่อสู้เนาะโทรหาพ่อสู้เด้อครับเราอยู่ใส่เนาะครับนี่ เจ็ดลินอยู่เจ็ดลินเฮาเด้อ นะครับโทรหาพ่อชู เดี๋ยวเราจะ อยากเบิ้งอยู่ใกล้ๆก็ไปเบิ้งไปเลือกไปหาเอานะครับ เอามันหมันครับขอบคุณครับ เน้นหนาตาพอสมควรนะครับ พอสายมานะครับ ตอนนี้เวลา7 โมงนะครับ ก็บรรยากาศคึกขึ้นนะครับคึกคัก นะครับ พี่น้องห้อยเกษตรกรกะ พี่น้องห้อยเฮากะนำงัวมาขายหลายนะครับ เกษตรกรก็ทยอยมาแล้วนะครับ คนที่มาเลือกซื้อเลือกหานะครับ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะหางัวไปเลี้ยงเนาะราคา ถือว่า น่าจับต้องนะครับ ถือว่าน่าจับต้องน่าจะเอาไปเป็น แม่บอกแม่พันธุ์หรือเอาไปเลี้ยงต่อยอดได้นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยัง สนใจนะครับ อยากหา งัวไปเลี้ยงนะครับ เวลา7 โมงก็ยังหลายอยู่นะครับห้อยก็ทยอยนำงัวเข้ามาอยู่เด้อครับ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆนะครับ แน่นหนาตานะครับตลาดนัดอำเภอบัวใหญ่ เสาร์วันอังคารที่ 3 ตุลาคมนะครับ พี่น้องเกษตรกรกับห้อยเพิ่นกะนำงัวเข้ามาที่ตลาดนัดบัวใหญ่หลายพอสมควร นะครับ โซนทางควายกะมีหลายคือกันนะครับ แล้วก็กำลังต่อราคากันอยู่นะครับก็หลายเจ้าเนาะ นี่ เวลามาตลาดนัดงัวอำเภอบัวใหญ่หิวกะมาแวะเขาจี ร้านพ่อค้าได้เด้อครับพ่อค้าซื้อหยังเนี่ย พ่อค้าอ๋องนะครับ เรามาขายถูกวันอังคารกับวันเสาร์เด้อครับ ผมมาอุดหนุนทุกมื้อ แซ่บเด้อครับแซ่บเด้อโปรโมท นี่เขาจี้ แซ่บๆหอมๆ ไข่ปิ้งก็มีเด้อครับไข่ทรงเครื่อง เอามาเบิ่ง พ่อพันธุ์เด้อครับ พาพี่พาน้องเบิ่งพ่อพันธุ์มื้อนี้มี พ่อพันธุ์เข้ามาที่ ตลาดนัดนะครับ เพิ่นทำแต่งเขามาแล้วเด้อพ่อพันธุ์ตัวนี้ มันโครงสร้างใหญ่สูงใหญ่เด้อครับ งัวกำลังหาทับสิครับ งัวเพิ่นกำลัง
ทับเกียร์ดอกว่า
หัดแล้วเด้อครับกำลังหัดแล้ว แข้งขาใหญ่เด้อครับกระดูกใหญ่ลึงสวยเด้อครับลึงสวยไข่ก็ ดำ เป็นลูก KF68 สาย KF นะครับคือ พันธุกรรมของพอ KF68 เจ้ากาเลตนะครับตัวนี้เป็นลูกซ้ายเขา
แม่นเป็นงัวเอฟเลย
นะครับ เป็นลูกซ้ายเขานะครับ งอผู พอพันธุ์ มีใบผสมมาเรียบร้อยนะครับ มีการันตีว่าเป็นลูก เชื้อสาย KF68
เนี่ยประวัติแม่น
อันนี้ประวัติตัวเมียตัวที่ผสม อันนี้ประวัติตัวพอมันเด้อ KF68 นะครับ ผสม อันนี้อายุเพิ่นก็จะ
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ปี 64เด้อวันที่ 14 พฤศจิกายน
39,000
นะครับเขา2 ปี เปิดไว้เท่าไหร่พ่อบัดนี้ 39,000 พ่อหยัง ห้อยหยังเนี่ย
ห้อยยาครับ
ห้อยยา 39,000 เด้อ เราเปิดพ่อพันธุ์ตัวนี้ไว้ ต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้ ผู้ใดถืกใจก็โทรหาเรา เอาเบอร์โทรนะครับพ่อ
088
088
358
358
5514
5514 ห้อยยานะครับ ห้อยยานะครับ ผู้ใดที่สนใจหา กำลังมองหาพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ พ่อทับพันธุกรรมของ KF68 เจ้ากาลิสนะครับ ตัวนี้กำลังฝึกทับแล้วเด้อครับ เอา กายพ่อยามันๆ เด้อครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง U10 Farm อเมริกันบราห์มัน เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ